โอ้ยหนาว หนาวจนปวดกระดูกครับปวดเส้น เส้นผมอักเสบอยู่แล้วปวดเส้นเลยเอ้ย จะบ่าวนนท์ ดีกับเข้าบ่อแล้ว ผมจอดเติมน้ำมันครับ เสียตินเอาน้ำมันมาส่งให้ โอ้รถไถ ไถลงไปทำทางยันข้างล่างเลย ทำให้โทหนึ่งด้วยเด้อพี่ ฝั่งโทหนึ่งนี่วิ่งยากมากเลย เออ เอาปลาน้อยออกแล้วครับ โอ้ดูทางขึ้นบ่อชันๆครับพี่น้อง อ่าสับต้องสับหนึ่งนะครับไม่สับหนึ่งไม่ได้นะ ไม่สับหนึ่งนี่สับสองนี่ไหลลงไปเหยียบกันอีก มันชนกันเอานะครับ มันเข่าไปน้ำพี่น้อง นี่ครับ คนขึ้นก็ขึ้นเราลงเราก็ลงลง จานเขาคอย จานเขาคอยจานเขาคอย รถส่งน้ำมันเสียเอก น้ำมันเติมแมคโครครับตอนนี้แมคโครเสียเอกก็ลงมายืน ประกบคู่แล้วครับสองตัว ของเราก็นู่นนะครับอยู่นู่น เดี๋ยวจะพามาดูรถ rocky สีขาวนะครับ ที่มาจากอำเภอโพนโพนทราย นะครับ อ่ามาจากอำเภอโพนทรายที่พวกผมไปดูกับ เสียตินเสียวุฒิวันนั้นครับ พากันไปดูโอ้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 ตายตาย ตอนนี้ก็โดนเขาซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่ฝั่งเราซื้อนะครับเสียตินให้ฝั่ง ทีมงานฝั่งนี้แหละซื้อไม่รู้ว่า ใครไปซื้อครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน นนท์ นนท์ ไอ้ล็อกคันนั้นเขาซื้อมาแล้วดิ ล็อกคันนั้นเขาซื้อมาแล้ว เห็นแล้วใช่ไหม โอ้ แจ๋วเลยอะไรเนี่ยสูตรไหน โอ้ยจอดร้านยังเจก็ไม่เชื่อมเนาะ
เชื่อมแล้วมันขาดเหมือนเดิม
ขาดเหมือนเดิม โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เลย เชื่อมใหม่ ไป เราน้อยจะมาเติมน้ำมันให้จันชูครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปเสียบเลย อันนี้เจ้าเงินล้านก็ ไม่ได้ทำงานนะครับจบไปแล้วครับผม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานชั่วโมงงานเอ้ยงานรายวัน นะครับจ้างรายวันชักล่อง เรียบร้อยครับ หาข้าวเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็ ลงไปข้างล่างกันนะครับนี่ โอ้ย กล้องก็ยกเยกยกเยกหน่อย นี่ครับ ทีมงาน เสียพีก็ลงล่างแล้ว สองร้อยก็ลงล่างแล้วครับ เสียโดมก็ลงล่างแล้ว เหลือแต่โทหนึ่งครับโทหนึ่งยังเก็บงาน ชั้นสองนะครับเพราะว่า สองร้อยมาตักตรงนี้ครับก็เลยเหลือดินตรงนู้นไว้ พวกเราก็เลยต้องเก็บครับผม อ่ะ โอ้วิ่งขึ้นตอนนี้ ระดับการไต่บ่อมีสองระดับนะ <laughs> มีแบบลงลึกกับ ชั้นลอยหน่อยครับลอยๆวิ่งขึ้นลอยๆหน่อย แต่ต้องสับหนึ่งนะครับไม่สับหนึ่งขึ้นไม่ได้นะ อันตรายครับถ้าถ้าพอรถกำลังมันไปหมดอยู่ตรง ทางชันนี่ เกิดมีรถอยู่ข้างหลังนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ไหลลงมาชนกันอีก เสียพีต้องถือหนังกระติกเลย <laughs> เสียพี อีกาอีกามันเยอะจัดครับเสียพีถึงกับต้องถือหนังสติ๊กไว้รอยิงอีกาเลยโอ้เยอะจริงๆอีกานี่ นี่ทีมงาน ทีมงานของสองร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไป หน้างานตรงแปลงเทนะว่าเราจะเจอเจ้า rocky คันที่เราไปดูกันมาหรือเปล่า เอ่อเมื่อกี้ผมเห็นวิ่งเข้าไปเทดินแล้วครับผมเที่ยวหนึ่ง แสดงว่าเขาไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ผมยังชอบเลยรถคันนั้นแบบ เกียร์ก็นิ่มนะครับ ภายในหัวเก๋งนี่สวยมากนะครับอุปกรณ์อะไรอยู่ครบหมดเลยแล้วก็เจ้าของเขาดูแลดีมากเลย ทีมงานซับโพแก้วนะครับ ซับโพแก้วอยู่ที่อำเภอโพนทรายนะครับรถคันนั้นมาซื้อเขาน่าจะซื้อไปจากสุรินทร์แล้วเขาก็เอาไปใช้งานแต่รถรถในทีมงานเขามีแต่อีซูซุหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กก้า rocky นะครับ เขาใช้แต่อีซูซุหมดเลย มาออกไป ที่เทเลยครับ โอ้ดูนู่น วิ่งกันเป็นสายตามทางไปครับ ตอนนี้รถก็กลับเข้ามาเยอะแล้วนะครับ กลับเข้ามาวิ่งงานกันเยอะแล้ว ออกไปมั่งเข้ามาใหม่มั่งนะครับ กลับกลับออกออกอยู่อย่างนี้นะครับไปกลับกลับเข้าเข้าอยู่อย่างนี้นะครับ เข้าเข้าออกออกเนาะโอ้พูดกลับกันไปหมดเลย บรรยากาศข้างนอกก็หนาวหนาว ที่ไหน เอ่อมีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นแล้วมั่ง อากาศหนาวๆอย่างเงี้ยต้องมีแม่คะนิ้งอะเนาะ ต้องหลบกันก่อนครับ ในบ่อ อีกทีเดี๋ยวให้รถ หนักขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยออก ต้องระวังกันชนหน้าตัวเองด้วยนะ <laughs> ใส่ อยากหล่ออยากเท่ ใส่ตัวใหญ่เราก็ต้องระวังครับ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมค่อยว่ากันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะว่ายังไม่เห็น ล็อกคันขาวเข้ามาครับเดี๋ยวถ้าเจอ นะครับหรือตอนเย็นเจอเดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวให้ดูนะครับผม เจอกันใหม่ครับ bye bye ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สิ่งสำคัญเลยก็ กดติดตามนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องลงไปให้ดูให้ชมกันนะครับผม bye bye ครับพี่น้องครับ